สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ
สวัสดีค่ะ บี
ไม้ติงวายป้ายยา วันนี้พวกเราจะมา reaction MV เพลง
มนตา
ของพี่ KENG HARIT ประกอบซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอด
เข็ม รอดเขาดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองละ
เหลือแค่เรานี่แล้วจ้ะ
อุ้ยมาเวนเล่า
เศร้ามาก อุ้ย
หล่อมาก
ออร่าเนาะ
เออ
แล้วแสงตอนเปิดคือ
โหเห็นไหมแสงออกจากตัวเห็นไหม
ตั้งแต่อุ๊ย
ลูกเธอขาเหรออุ้ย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 
มุมนี้คือดีมาก ตาเธอขา
เออตาเธอขาอุ้ย
เฮ้ย
วอนสายลมที่ผ่านวอนวอนฉันวอนพระจันทร์
โอ้ชุด เอ็นนัวกระจกปะ
วิงวอนและ
ใช่กระจก
อธิษฐานให้เรายังได้เคียงข้างกันนานเท่าไร วอนให้ดวงใจ
ตามเก็บเศษกระจก
ไม่ห่าง
มาประกอบกันเนี่ยเหรอ
อุ้ย
วาย
story อาจจะเป็นงั้นก็ได้นะแม่นะ
เออ โอ้โห
โอ้
ฉันจะภาวนา
พี่เก่งกับเสื้อแบบไหล่กว้างอย่างเงี้ย
โคตรหล่ออะ
ให้เราไม่ต้องลาจากกัน
ฮะ
ไป
โอ้ย
ทำไงกับความหล่อพี่เก่งดีวะมันเกินอ่ะ
ขอวอนด้วยหัวใจ
มันออร่าเกินอะ
ให้เธอไม่ทิ้งฉันไป
หมุนตามนตรามนตรา
อุ้ยยังมีเนี่ยเออ
ถ้ามีเวทมนต์คาถาที่ทำให้เธอไม่หายไป
เพลงโคตรดี เพลงดีมาก
ฉันจะร่ายมนต์นั้นเพื่อได้มีเธออยู่ข้าง
อ๋อ
อ๋อ
กา
ทำพิธี
ย
อย่างที่แม่
แม่
ยอมฉันยอมทุกอย่าง
บอก เอาเศษกระจกมาประกอบ
หากมันทำให้เธอไม่ห่าง
เพราะเศษนั้นก็คือมีแค่ตาลูกเราอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
เนื้อเพลงอ่ะ
แม้ไม่มีคาถาฉันเองจะใช้
โอ้
มึงแล้วนั่งแบบนี้กับกีบดอก
ทั้งหัวใจ ใช้หมดทางชีวิตเพียงได้กอดเธอี
กุหลาบ ด ไม่รู้จะดียังไงแล้วว่าเมื่อกี้
หากว่าฝืนใจ
โอ้
อุ้ยหาว่าฟ้าเห็นใจ
อย่าพาเธอจากฉันไป
อุ้ยว่าแล้วว่าแล้ว
เสียเธอไปไม่ได้
ปล่อยช้าจะแบบนี้เปล่า
เออ
โปรดอย่าจากฉันไป
รอ
โปรดอย่าจากฉันไป
เว้ยไม่จะครบแล้วจะครบแล้วจะครบแล้ว
อุ้ยเธอขามาก
โอ
อุ้
้
ย
ย
แม่
คือชีวิตที่ไม่มีเธอขาไงมันก็จะซึมเศร้ามันก็จะเหงามันก็จะรกร้างอย่างนี้แหละ
เธอขาโอ้ยสายตาที่มองเนาะ
โอ้
ฉันจะภาวนา
โอมฉันจะภาวนา
ให้เราไม่ต้องลาจากกัน ไป
อุ้ย น้ำปิงก็สวยนะมาแวบๆก็เถอะ
ขอวอนด้วยหัวใจ
ใช่
ให้เธอไม่ทิ้งฉันไป
โอ้ยนึกถึงซีนนั้นเลยเว้ย
ถ้ามีเวทมนต์คาถาที่ทำให้เธอไม่หายไป
โอ้ก็คือวิ่งวิ่งตามหา
วิ่งหาเธอค่ะ
ฉัน จะไรมนต์นั้นเพื่อได้มีเธออยู่ข้างกาย
อืม เหมือนแบบเห็นเขาแวบๆอะไรเงี้ย
ยอมฉันยอมทุกอย่างหากมันทำให้เธอไม่ห่าง ไป
อุ้ยดีมาก
แม้ไม่มีคาถาฉันเองจะใช้ทั้ง
แล้วเขาเรียกว่าอะไรกันกังหันหรืออะไรวะ
กังหันลม
หัวใจ ใช้หมดทางชีวิตเพื่อยังได้กอดเธอ
ชอบอ่ะลูกก็สวยเนาะ
ไว้
เออใช้ทั้งชีวิตละ
หากว่าฝันใจ
เออ
อย่าพาเธอจากฉันไป
อย่าพาเธอจากฉันไป
เสียเธอไปไม่ได้
นี่
ดีทุกคำอ่ะ
โปรดอย่าจากฉันไป
นี่ร้องให้กันมากเนาะ
ใช่
พ่อครูร้องให้ลูกมากเลยอ่ะ
นี่ก็คือพูดถึงน้องอ่ะร้องให้น้องอ่ะ
โอ
ว้าย้ว่าแล้ว
อุ้ยทั้งคลิปอ่ะ โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ยเขาดูรักกันมากเลยเนาะสิ่งเนี้ยเหมือนโหยหากันหากันจนเจออะ feel นั้นอ่ะเออ
ใช่
แล้วก็จบท้ายด้วยอืม
แบบในที่สุดก็แบบ ทำให้น้องกลับมาหาได้
ใช่อุ้ย
อุ้ยแต่ข้างหลังมันคือแบบเป็นเตียงร้าง
อุ้ย artist เมื่อกี้พี่เก่งมนตรา
ดีมากดีมากเลยทุกคน
อืม เขมจิราต้องรอด วีก็ดูจบกันลงไปแล้วนะ
ถ้าจะพูดถึง part MV อ่ะมันมีฉากเปิดมาก็คือพี่เก่งนั่งอยู่ริมน้ำใช่ไหมเป็น feel เศร้าเป็น feel หวนมันเป็นความคิดถึงถึงน้องอ่ะทีนี้หยิบกระจกขึ้นมาตัวกระจกน่ะเป็นสื่อกลางจะพาน้องกลับมาได้อ่ะโดยการรวบรวมเศษกระจกมาประกอบกันทำพิธีหลังจากทำพิธีเสร็จก็เห็นน้องแวบๆน้องกำลังจะมาใช่วิ่งตามน้องช็อตนั้นน้ำปิงสวยมากเนาะ
อืมเก็บชิ้นส่วน ตามวิ่งตามหา สวย
สวยมากอ่ะแล้วมาในชุดขาวที่สะท้อนแสงได้อ่ะ
สะท้อนแสงทั้งคู่เลย
ใช่ดีมากรู้สึกว่า MV เขาบอกเล่าว่าเนื้อเพลงมันประมาณว่าวอนทุกสิ่งทุกอย่างแบบ
วอน วอนสายลมวอนฟ้า
ไม่ให้เธอจากฉันไป
อย่าไปไหนเลย
แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับคืนมาแล้วมันจะมีฉากที่พี่เก่งนอนอยู่บนเตียงแล้วเตียงนั้นมันเตียงรกร้างอ่ะมันเป็นบ้านร้างนี่น่าจะให้สื่อความหมายว่าการที่ไม่มีน้องอ่ะชีวิตมันเหี่ยวเฉาอะไรประมาณนั้นแหละ
อืม แล้วก็ครั้งแรกที่เรานึกว่ามันเป็นดอกกุหลาบมันเป็นดอกเฟื่องฟ้า
ใช่ พอน้องกลับมาก็เห็นปะมีลมมีกังหัน
ลงพาเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยที่แม่พูดอะ
ใช่ แต่เนื้อเพลงดีมากเนาะเนื้อเพลงดีมากชอบทุกคำ
ดีใช่ ช่วงที่พี่เก่งท่องฮอมันก็เหมือนจะเป็นโอมพอดูเนื้อเพลงอ๋อมันคำว่าโอมนี่หว่าแม่
เออ ใช่
ชอบช็อตที่อีพี่อ่ะถือถุงไปละมันจะมีกระจกอยู่ในนั้นแล้วเขาเอาดอกเฟื่องฟ้ามาทำเป็นเหมือนมนตราแม่แล้วเดิน
ใช่เป็นเหมือนยันอะ
ก็ว่าทำไมถึงตั้งว่ามนตรา
น่าจะเป็นการทำพิธีให้น้องกลับมาแหละสื่อให้มันตรงกับตัวซีรีส์
ไม่ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงวางกระจกไปเยอะขนาดนั้นแล้วทำไมถึงต้องเลือกหยิบชิ้นนั้นชิ้นนี้เดินหาชิ้นส่วนของน้อง
ใช่ บางชิ้นมันก็อาจจะไม่ใช่ของน้อง่
ใช พอเทออกมาปุ๊บก็ประกอบแล้วก็เป็นหน้าน้องเว้
ใช่
ช็อตเนี้ยดี
สื่อดีมาก
ดีดีดี
ดีมากจริงๆแล้วพี่เก่งอะในชุดขาวที่ยืนอยู่หน้าเตียงแล้วก็มีไอ้โคมไฟอะนั่นแหละสวยมากชุดพี่เก่งคือชุดขาวไหล่กว้างๆก็คือ
ไอ้นี่แหละประดับ เหมาะ
ชมอะไรไม่ได้นอกจากพี่เก่งโหล่มาก makeup ดีจัดเออตั้งแต่เปิดมาก็คือว้าวแต่
ออร่า ออร่าจากตัว
costume ยังมีความพ่อครูนะเป็น feel แบบว่ามีสร้อยห้อยให้แทนประคำแล้วกัน
feel อ่ะ แทนแล้วสอง part ไม่ว่ามันต่างกันยังไงอะความรู้สึกระหว่างชุดขาวกับชุดเนี้ย
ความรู้สึกของพี่นะพี่ว่าชุดที่ตามหาน้องอ่ะมันจะเปรียบเสมือนพ่อครูแหละเพราะว่ามันมีการทำพิธีไงมีการนั่งสมาธิ
ก็คือทำให้ดีผ่านชุดนี้
ใช่ส่วนชุดพัดขาวอ่ะมันคือการร้องเพลงเว้ย
แยกชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยนักร้องอันเนี้ยคือพ่อคร
ใช่ ตัวพ่อครูใช่
ู แล้วก็ชอบช่วงที่เขาเอาแต่ละ part ของซีรีส์อะมาใส่ด้วยตอนเนี้ยอย่าพาเธอจากฉันไปแล้วช็อตเนี้ยมันเป็นช่วงที่น้องกำลังตัดพ้อนะแม่ว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ใช่มาใส่ รีบทำอะไรก็จะรีบทำถ้าเกิดเข็มไม่ได้อยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วพี่ก็บอกว่าอย่าพูดแบบนี้ไม่ชอบคำนี้เลยอย่าพูดแบบนี้เพื่อตัวฉันเพื่อตัวเจดเพื่อตัวคนที่รักนายอะไรแบบนั้นอ่ะฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้นายไม่หายไป
อยากให้น้องอยู่ต่ออยู่ด้วยกันไปนานๆอ่ะ
ใน part นี้มันสื่อไงเพิ่งสังเกตตอน stop เหมือนกันว่ามันมีดอกไม้ปลิวเข้ามานะตอนแรกเราเห็นแค่ว่าเป็นใบไม้เบาๆ
เออ มันใบไม้ใช่แล้วพอช่วงที่ตัว part พ่อครูอ่ะวิ่งปุ๊บมันเห็นลูกเราลางๆละ
แบบต่างคนต่างตามหากันนะมันเป็น feel แบบนั้นอะ
ก็อยากพูดถึง part การตัดต่อภาพมันจะมีความฟุ้งมันจะมีติดย้อนยุคติดเหลืองอะแม่แล้วตัวเอกทั้งคู่อะก็คือทั้ง
เออ
part พ่อครูทั้ง part เขมจิรามันจะมีแสงออกจากตัวนะถ้าดูดีๆอะ
ใช่ผ่องอะมันเป็นความผ่องเลยอะ
ช่วงที่พี่เก่งวิ่งหานะจะเป็นกังหันลมคือวิ่งตามหาเขาอะ
ใช่กังหันลมสีส้ม
แล้วก็มาเจอกันเขาก็กอดกันอะแล้วมันก็เป็นช่วงประโยคเนื้อเพลงที่อู่แบบ
ให้หมดทั้งชีวิตเพื่อยังได้กอดเธอ
เอาไว้อย่าพาเธอ่จากฉันไปก็กอดกันกลมนิกเลย
ใช เพลงดีมากนี่ชมรอบที่ร้านแล้วว่าเนื้อเพลงดีมาก
คือคาดหวังแล้วก็รอตั้งแต่ตอนที่เราดูซีรีส์แล้วรู้สึกว่ารอเพราะเพลงน่าจะโคตรเพราะแน่เลยพอตัว
ๆใช่
MV เพลงเต็มออกมาสมการรอคอยนะแม่เนาะ
ใช่ดีมากจริงๆ
ประมาณนี้แหละก็ไปดู MV เพลงเต็มเถอะเนาะทำดีทำถึงเนื้อเพลงอ่ะเป็นอะไรที่โคตรดี
ดี
เรียบเรียงมาได้สวยมากมีความหมายอ่ะแทนตัวละครพ่อครูสื่อถึงเขมจิราได้ดีมากๆฝาก
ดีใช่
MV เพลงมนตราของพี่ KENG HARIT ด้วยนะเพลงสมมุติพ่อครูก็ไปเป็นตัวประกอบให้
เอ อ
พอเพลงมนตราลูกฉันก็มาเป็นนางเอก
น้องก็มา
MV ให้ดีงามไปหมด support กันมากแกเอ๋ยก็ฝากพวกเราเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันกับ MV เพลงหน้าบ๊ายบาย